และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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  ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่สิบห้าเกมฝึกซ้อมของเด็กๆ
วันนี้ไปดูกันว่าปูปูและเพื่อนตัวน้อยของเขาทำอะไร
สวัสดีเด็กๆอรุณสวัสดิ์
สวัสดี
ขึ้นมาเลยทุกคนปูนปูนเย้ ว้าว เอาล่ะทุกคนพร้อมกันหรือยังพวกเราพร้อมแล้ว GOGOBUS ปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปูนปูน
วิ่งแข่งวิ่งแข่งโดบี้แข่งวิ่งฮูลาฮูปพรุ่งนี้เราอยู่ทีมเดียวกันนะ
อ๋อไม่เอาอ่ะนายอ่ะวิ่งช้าอย่างกระเต่า
ฮะ นี่ไม่ช้าหรอกฉันจะวิ่งสุดแรงเกิดเลยล่ะ
เออได้งั้นพวกเราอยู่ทีมเดียวกัน ทีมไหนสามัคคีกันทีมนั้นก็จะวิ่งเร็วกว่าเพื่อนนะปูนปูน
โอ้
ฉันได้ยินทุกคนคุยเรื่องวิ่งแข่งฮูลาฮูปทุกคนจะเข้าร่วมการแข่งขันไหม เออพรุ่งนี้เรามีงานแข่งขันกีฬา ว้าวต้องสนุกแน่เลยปูนปูน
อ๋อปูปูวันนี้พวกเราต้องฝึกซ้อมนายจะมาดูไหม
ฮะไปสิฉันจะไปช่วยเชียร์ปูนปูน อรุณสวัสดิ์คุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์ปูปู
ครูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย่เย่เราถึงแล้ว
ว้าวว้าวว้าว อรุณสวัสดิ์
แซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้า
คุณครูแซนดี้เราอยากเชิญปูปูมาดูแมตช์ฝึกซ้อม
งั้นดีเลยจ้ายินดีต้อนรับ ปูปูตอนทำการแข่งขันเธอช่วยจดเวลาได้ไหม
ด้วยความยินดีครับ ฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิตอนบ่ายจะกลับมาเชียร์ทุกคนแล้วกันนะปูนปูน
ปูปู
ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกัน
ลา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  ถึงเวลาแล้ว อะ เฮ้ย อ่าฮ่า เฮ้ย ฉันจะออกเดินทางแล้ว สคูบัสปูปูมาถึงจุดหมายแล้วปูนปูน ฮะเกมฝึกซ้อมของเด็กๆเริ่มขึ้นแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยจ้ะ
สู้นะสู้สู้สู้นะ
เรื่องเล่นฮูลาฮูปเนี่ยฉันเทพกว่าใครเพื่อน
อืม
เดอร์บี้ทีมรบไดโนเสาร์ไม่เคยแพ้ใคร
ทุกคนฟังสัญญาณเตรียมตัว
หนึ่ง
สอง
สาม เริ่มได้
โดบี้แพนดี้แน่จริงก็ตามมาเด้
สู้สู้
บี้กับแพนดี้เดินช้าจัง พี่ชาย
แพนดี้เดินเร็วๆหน่อยเรารั้งท้ายแล้วนะ
ได้ฉันจะใส่เกียร์เร่งเครื่องแล้วนะ
โดบี้
ฮะ เออโดบี้นายเป็นไรไหม โดบี้มือของนายมีมีเลือดไหลแล้ว
มือเหรอ ฉันเจ็บมือจังเลย
ฮะ แย่แล้วต้องรีบทำความสะอาดแผล
ไว้เป็นหน้าที่ผมสกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูนเหตุการณ์ตอนนี้พวกเราควรเรียกหา คุณหมอปูปู
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องปิดรางนาโน GOGOBUS ปูปูปิดรางได้
มือของโด บี้บาดเจ็บ พวกเราจำเป็นจะต้องช่วยโดบี้ทำแผล ผู้ช่วยการแพทย์เราควรใช้โหมด รถพยาบาล ปูปูแปลงร่าง คุณหมอปูปู ปฏิบัติการปูนปูน
คุณหมอปูปูฉันเจ็บจะตายอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะรีบตรวจบาดแผลนายเดี๋ยวนี้แหละ เครื่องสแกนการแพทย์ทำงาน อ๋อโชคดีที่มันเป็นแค่แผลถลอกภายนอก ไม่บาดเจ็บถึงกระดูกปุนปุน
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย โดบี้ ฉันจะช่วยนายลดอาการปวดบวมนะ
เออ
ก่อนอื่นต้องล้างแผลก่อน ทุกคนรู้ไหมการฆ่าเชื้อมีผลดียังไงเอ่ย
ฮะ
อืมฉันรู้
ฮะ
ฆ่าเชื้อโรคได้
บ๊อบบี้พูดถูกเผงเลย การล้างแผลจะฆ่าเชื้อโรคและป้องกันแบคทีเรีย บาดแผลจะได้ไม่ติดเชื้อ และนอกจากล้างแผลมีวิธีไหนที่ช่วยทำแผลได้อีก
อ๋อฉันรู้ฉันรู้ติดพลาสเตอร์ไง
โดบี้ตอบได้ดีถูกต้องเลย การติดพลาสเตอร์ช่วยปกป้องบาดแผลป้องกันไม่ให้เลือดออก เรียบร้อยปุนปุน
พลาสเตอร์ในแบบฉบับคุณหมอปูปู ขอบคุณนะคุณหมอปูปู
ฮ่าฮ่า สุขภาพของทุกคนมีผมเป็นผู้ดูแลปุนปุน
ฮะ
โดบี้พวกเราจะยังแข่งวิ่งต่อไหมฮะ
ฮะ แข่งสิ
ฮะ
แต่ว่า
อ๋อ
ฉันไม่อยากจับคู่กับแพนดี้แล้ว
อ๋อ ฮะ โธ่ โดบี้เพราะอะไรล่ะ
เพราะนายเหยียบเท้าฉันฉันถึงได้หกล้มอ่ะ
โดบี้ฉันฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจเหยียบนาย
เพราะนายนั่นแหละ
เพื่อนรักจะไม่ทะเลาะกันนะปุนปุนฉันเห็นหมดแล้วล่ะตอนแรกโดบี้วิ่งเร็วมากเลยแพนดี้ตามไม่ทัน
เออ
ต่อมาแต่พอแพนดี้เร่ง speed ก็ดันเหยียบโดนเท้าโดบี้เข้า ฉันรู้ตอนนี้พวกนายไม่สบายใจฉันมีวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้ละ
ฮะ
วิธีอะไรงั้นเหรอ
พวกเราวิ่งไปท่องคำขวัญไป
คำขวัญเหรอ
ปูปูพูดถูกจ้ะพวกเราไปหยิบฮูลาฮูปแล้วเตรียมแข่งขันกันเถอะนะ
พวกเราทำพร้อมกันยกเท้าซ้ายไปข้างหน้า
ยกเท้าซ้ายออก
ใช่แบบนั้นแหละ แล้ววางลง
วางลง
จากนั้นก็ยกขาขวาออก
ยกขาขวา
แล้ววางลง
วางลง
ดีมาก ขั้นต่อไปเดินตามจังหวะฉันพร้อมๆกันนะ หนึ่งสองหนึ่ง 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 ซ้ายหนึ่งเก้าและขวาหนึ่งเก้าซ้ายหนึ่งเก้าและขวาหนึ่งเก้า
สนุกดีแฮะ
หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายหนึ่งเก้าขวาหนึ่งเก้า เราใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว
เย้ถึงเส้นชัยแล้วเราไม่หกล้มด้วย
แถมไม่ได้กินบ๊วยด้วย
บ๊อบบี้เพราะเราวิ่งเร็วกว่าเดิมอีกเก่งนะเนี่ยเรา
มันก็แง่ละ
ทุกคนพยายามดีมากนะปุนปุน โดบี้แพนดี้เมื่อกี้พวกนายวิ่งเร็วมาก ร่วมมือกันอย่างดีเลย
ขอบคุณนะปูปู ปูปูฉันกับคลายก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะ
เออ
อืมใช่แล้วทุกคนวิ่งเร็วมากเลยจ้ะ โดยเฉพาะโดบี้กับแพนดี้ที่ร่วมแรงกันจนเข้าเส้นชัยในที่สุดเก่งมากเลยจ้ะ
เก่งเหนือใครปุนปูน
เออแพนดี้เมื่อกี้ฉันเหวี่ยงอารมณ์ใส่นายฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกโดบี้พรุ่งนี้เรายังคู่กันอีกไหม
ก็ต้องใช่สิพวกเราเป็นคู่หูกันนี่นะ
อ๋อโดบี้คนเก่งคือคู่หูฉัน
สถานีเกล็ดความรู้
เด็กๆรู้ไหมการร่วมมือจะก่อเกิดพลังและช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้จ้ะ
ปุน
ร่วมกันทำการทดลอง ร่วมกันขนย้ายสิ่งของ ร่วมกันแข่งกีฬา
ถ้าเพื่อนๆให้ความร่วมมือกันจะทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นและสนุกยิ่งขึ้นครับ
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้าบ๊ายบายเด็กๆ
บ๊ายบายนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น